จะเป็นผัวเมียกัน นี่เป็นเรื่องของเราสองคนเราผิดกันด้วยเหรอ
ลูกกล้วย ที่ลุงกล้วยพูดไปเพราะหวังดีต่อเจ้านะ
ข้าทราบดี แต่ข้าข้องใจไม่ว่าข้าจะทำอะไรทำไมทุกคนต้องค้านข้าเรื่อยเลย
ยังไม่เข้าใจอีก เมื่อแม่นางเล่เป็นอาจารย์เจ้าก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ของเจ้าเจ้าสองคนจะรักกันไม่ได้เด็ดขาด
กูเนี่ยแค่ถ่ายทอดวรยุทธ์ให้กับข้า ทำไมจะเป็นภรรยาของข้าไม่ได้ อีกอย่างนะเราสองคนรักกัน พวกเรารักกันมันผิดอะไรด้วยเหรอ ข้าไม่สนใจหรอก ข้าจะรับกูเป็นภรรยาของเอี้ยก้วย
กุย
เดรัจฉาน เจ้ากล้าเป็นคนเนรคุณงั้นเหรอ
ลูกกล้วยเจ๋งข้าไม่ผิดนะจะฆ่าข้าเถอะ
นี่เจ้า
แต่ความรักที่ข้ามีต่อกูจะอยู่กับข้าแม้ข้าจะต้องตาย
ลูกกล้วย ข้าเห็นเจ้าเหมือนลูกในไส้ ข้าจะฆ่าเจ้าให้ตายดีกว่าที่จะให้เจ้าทำผิดขนบประเพณี